สวัสดีครับผมอยู่กับเกิ๊บแลนด์เดมาสจันนะฮะวันนี้พอดีไปซื้อต้นแก้วมานะครับในราคามา200กว่าบาทนะครับวันนี้เราจะมาทำต้นนี้ด้วยการ Bonsai นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไม่เยอะนะครับ กรรไกรนะครับแล้วก็ ครีม ลวดผมใช้เป็นลวดธรรมดาอยู่นะครับไม่ได้ใช้ลวดสำหรับ Bonsai โดยเฉพาะนะครับอย่างแรกเราก็ต้องมาดูเลยครับว่าเราจะ ตัดต้นไหนก็ตรงไหนก่อนเพื่อจะดัดให้เป็นรูปทรงนะครับเราต้องหาด้านหน้าก่อนว่าเราจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้านะฮะ ผมจะ เอาด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับผมถ้าเห็นนะมันจะแหวกแล้วก็กิ่งนี้จะเป็นกิ่งหลังนะครับ อย่างแรกเราก็ต้อง ตัด กิ่งที่เราไม่เอาก่อน นะครับ อันนี้ผมจะไม่เอา หรือว่าดัดขึ้นมาดี อันนี้ไม่เอา ผมตัดกันเลยนะครับ เราเป็นนิกกิ่งหลัง ตัดเลย นี่นะครับเป็นอย่างนี้ จะแหวกขึ้นตั้งอย่างนี้นะครับต่อไปนะครับอันนี้เรา จะทำการเอา ลวดนะครับแต่อันนี้ผมไม่ใช่ใช้ลวด Bonsai นะครับเป็นลวดธรรมดา ลวดเหล็กธรรมดาแค่ ดัด ทรงให้เขา ถ่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลย ลวดผมจะใช้เป็นลวด ทั่วไปนะครับ เอ้า อันนี้ ใช้ตัดลวด ได้ไหม ตัดลวด ได้นะครับ เราก็ปักลงไปเลยครับ ปักลงไปที่ดิน ปึ๊บเสร็จ แล้วก็พัน พันลำต้น เราอยากจะดัดมาประมาณไหน ก็ค่อยๆค่อยๆกดลง Bonsai เขาแต่ละกิ่งเขาจะค่อนข้างห่างกันออกไปนะครับ อันนี้ย่อลงมา ผมพันก่อน ซึบซึบซึบ นี่ Bonsai ระดับแรกนะครับ แล้วก็ตัดกิ่ง พวกกิ่งและกิ่งย่อยนะครับนี่จะเป็นพวกกิ่งอย่างเงี้ย เราก็จะตัดออกนะครับ เราจะทำให้มันเป็นพุ่มๆหน่อย นะครับ ตัดกิ่งนี้นะครับ นี่ เลย เราไม่ใช้ก็ตัดไปเดี๋ยวแตกใหม่เราก็ต้องตัด อันนี้มันเป็นต้นอะไรไม่รู้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ไปปัก เผื่อจะได้ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาดินปักก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับผม พอแล้วแค่นี้ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นไงต่อนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆตัดให้มันเป็นรูปทรงสวยๆนะครับ โอเค บ๊ายบาย
There was a time when I saw the end. The alcohol was my only friend. Been going through the same old story almost 20 years. I don't believe it's healthy. I don't believe it's good.